ทนายเดชาคล้ายจะรู้ว่าใครส่งเอกสารลับให้กับอัยการดาว คนดูแลคดีของแตงโมนิดา จากกรณีที่อัยการดาวหนึ่งในทีมพนักงานอัยการจังหวัดนนทบุรี ผู้ดูแลคดีของแตงโมนิดา ถูกบุคคลปริศนาส่งจดหมายมาให้ถึงที่บ้านของตัวเอง โดยเมื่อวันนี้ 15 พฤษภาคม สภ.ปากเกร็ดเดินทางไปที่บ้านของอัยการดาว อัยการผู้ดูแลคดีของแตงโมนิดา หลังมีผู้ส่งเอกสารลักษณะคล้ายทางราชการ เป็นเอกสารขนาด A4 ที่ทำปลอมขึ้นมา จำนวน 22 แผ่น เป็นคำฟ้องของศาลยุติธรรมแห่งหนึ่ง บรรยายเกี่ยวกับเหตุการณ์บนเรือ ราวกับว่าเป็นบุคคลที่ 7 โดยเรื่องนี้ล่าสุด วันที่ 16 พฤษภาคม ทนายเดชาก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวด้วยการโพสต์ข้อความลงใน Facebook ส่วนตัว ซึ่งเหมือนจะรู้ว่าใครเป็นคนส่งเอกสารดังกล่าว โดยระบุข้อความเอาไว้ว่า ใช้อำนาจเถื่อนกดดันอัยการให้สั่งคำฟ้องตามที่ตัวเองต้องการ โดยใช้เอกสารปลอม ชี้นำสังคม เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายไม่ควรทำ อัยการแจ้งความดำเนินคดีแล้ว และการที่รักความเป็นธรรม ก็ต้องทำในสิ่งที่ถูกกฎหมายไม่ใช่ผิดกฎหมาย ที่นำอัยการต้องการเอาชนะ และใช้เอกสารคำฟ้องปลอม ของศาลส่งไปที่บ้านของอัยการ คดีแตงโมนิดา ชี้นำกดดันอัยการ ต้องการเอาชนะ ไม่ใช่วิธีที่จะชอบด้วยกฎหมาย เส้นชัยคือเรือนจำ เพราะความผิดชัดเจน ไม่ใช่การรับความยุติธรรม แต่มันคือการกระทำที่ผิดกฎหมายชัดแจ้ง อย่าทำอีกนะ